เป็นยังไงมานอนที่นี่ฮะ นอนสบายเลยเนาะ นอนรอพี่ก้อยบอก อ่าหาวนอนนอนรอพี่ก้อยบอก ฮะ เอานอนไปนอนไป อืมเดี๋ยวพี่ก้อยมา คือจะไปหยุมที่นอนเพิ่น <laughs> เออหยุมผ้าห่มละบัดนี้ เอานอน นอนไปนอนไป จะไปไหนไม่นอน ฮะ มาดูไอ้หลงนี่มา เมื่อกี้ตามหาไอ้หลงไม่เจอ ไอ้หลงมันอยู่ไหนเอ๊ะ ไอ้หลง คือมานอนในแต่เฮ้ย หลง ฮะคือมานอนในแต่ไปไปออกไปเร็วลุกลุก หนาวปานนั้นบ่ หาแต่มองส้นมองลี่เนาะไปลุกเร็วมา ออกมา เร็วเนี่ย หลง ไปออกไปเร็วไปข้างนอกไปข้างนอกไป ลุก ลุกเร็ว ลุกแน่ห่วยคือเว้ายากแท้ ลุกแม่ แสบตีคนซะบ่ เร็วๆ